สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ ครัวสมพรก็จะมีเมนูมาในแต่ละวันนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไร พรุ่งนี้ทำอะไร แต่วันนี้นะคะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งนี่จ้า ล้างน้ำนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลย เลือกเอาเฉพาะตรงอ่อนๆนะคะ ตัดตรงหัวทิ้งไป ก็จะได้หน่อไม้ฝรั่งแบบนี้นะคะ วันนี้จะผัดใส่หมูแล้วก็มีพริกด้วยนะคะ นี่เลยหมูก็จะสับแต่สับไม่ละเอียดนะคะ สับพอแหลกนิดนึง อันนี้กระเทียมสับจ้า ไปเลยค่ะ เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็ไปทำการผัดกันเลยสำหรับพริกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาตามที่เราชอบเลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจ้า หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ผัดแล้วอร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะผัดใส่หมูผัดใส่กุ้ง แล้วแต่นะคะว่าจะผัดใส่อะไร อร่อยอร่อยนะคะ กินกรอบๆนี่จ้าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนเลย เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ ให้หอมเลย หน่อไม้ฝรั่งผัดนะคะ แกงก็ได้นะคะ แต่สมพรยังไม่เคยแกงก็จะนำมาผัด ซื้อจากตลาดนัดมานะคะกำละ 30 บาท ซื้อมากำหนึ่งก็ตัดที่ตรงหัวที่ว่าแก่ๆออกไปแล้วก็จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่หมูสับลงไปเลยจ้า ผัดก็ได้จานหนึ่งนะคะ 30 บาท มันจะมีขายแบบหน่อใหญ่ 50 อย่างที่สมพรซื้อมานี่ 30 แล้วก็จะมี 20 กำละ 20 นั้นดอกหน่อจะเล็กมากๆเลย จะออกฝอยๆ ก็เลยไม่ได้เอาหน่อเล็กมานะคะ ก็เอาหน่อกลางๆมา เขาจะมัดเป็นกำให้เราซื้อเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดหมูให้สุกก่อน หมูเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยจ้า หน่อไม้ฝรั่งอ่อนๆกินอร่อยมากๆเลย ดีจ้า วันนี้ผัดใส่พริกนะคะ ใส่พริกแบบหั่นๆนะคะ ก็จะมีรสเผ็ดนิดๆจืดปนเผ็ดหน่อยๆนะคะ ไม่เผ็ดเกิน เด็กกินได้นะคะ นี่ก็จะใส่พริกแบบนี้นะคะ ลงไปผัดรวมกัน แล้วก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย นี่ผัดให้เข้ากันเลย กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ น้ำตาลจ้า อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายสมพรหมดแล้วไม่ได้ซื้อนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายแดงอยู่ ก็ใช้ได้นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า ชอบรสแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้หน่อไม้สุก ให้นิ่มๆหน่อยนะคะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งผัดใส่หมูสับนะคะ เราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้หน่อไม้แล้วก็หมูนิ่มๆสุกๆหน่อย เมนูนี้นะคะ กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ อร่อยด้วย สมพรกินข้าวต้มมาเมื่อวานนี้มื้อหนึ่งแล้วนะคะ 2 มื้อนะคะ อร่อยมากๆเลย อากาศหนาวๆก็กินข้าวต้ม ก็จะอร่อยดีนะคะ โล่งคอดี นี่จ้า ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมู ชิมรสเลยค่ะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย รอให้นิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้ฝรั่งผัดใส่หมู กินร้อนๆอร่อยมากๆเลย ไปค่ะ ไปตักใส่จานกันเลย มาแล้วค่ะ จานสวยงาม นี่เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูในแต่ละวันมาทำกินให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ที่สมพรทำนี้ก็เป็นมื้อ แล้วก็เป็นอาหารที่สมพรกินในแต่ละวันนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งผัดใส่หมู แล้วก็มีพริกนะคะ รสชาติก็จะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เมนูหน้านะคะจะมีอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ